สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศค่ะ สวัสดีพร้อมกันเลยนะคะ สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงเดือนแห่งความรักนะคะ คือเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดังนั้นวันนี้ แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตา สำหรับท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีกรกฎนะคะ ท่านที่เกิดในราศีกรกฎนี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะ ไม่ว่าท่านนี้ จะเกิดอยู่ในพศอะไรก็ตาม เกิดอยู่ในคศอะไรอะไรก็ตามนะคะ ขอให้เกิดอยู่ช่วงที่แม่หมอบอกกล่าวนี้เอาไว้นะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงนี้ แม่หมอจะอิงจากไพ่สองชุดนี้นะคะ ก็คือ อิงจากไพ่เลอนมองนี้นะคะ แล้วก็ อิงจากไพ่ทาลอตนี้นะคะ อิงอยู่สองชุดนี้นะคะ เพราะว่าในไพ่ทาลอตและไพ่เลอนมองนี้ จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้อิงลัคนาอันใดนะคะ ขอให้ท่านเข้าใจตามนี้ด้วยนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้ว เรามาตรวจเช็คดูดวงชะตากัน ท่านที่เกิดในราศีกรกฎช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ เจ้าชะตานี้รู้สึกว่าช่วงเดือนนี้ โดยเฉพาะช่วงต้นต้นเดือนกุมภาไปถึงครึ่งเดือน กุมภานี้ ท่านจะมีปัญหาติดขัดขัดสนในเรื่องแห่งการเงินนะคะ เพราะว่าท่านจะมีรายการจับจ่ายใช้สอยเยอะเลยนะคะ รายจ่ายจะมีมากนะคะ รายรับจะมีน้อย มันไม่สมดุลกันสักเท่าไหร่ ดังนั้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ท่านเลย จึงต้องหมุนหมุนเงินนะ เป็นช่วงที่ต้องหมุนเงินนะคะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ เพราะว่า มันมีแต่รายจ่ายรายรับมันได้มามันก็จ่ายไปได้มาจ่ายไป ดังนั้นท่านก็ตึงเครียดอยู่สักหน่อย แต่ว่าสถานการณ์นี้ มันจะเป็นปัญหามันจะยุ่งยากในช่วงครึ่ง ครึ่งเดือนและครึ่งเดือนแรกเท่านั้นเองนะคะ พอเข้าสู่ครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปนั่นแหละ สถานการณ์แห่งการเงินก็เริ่มดีขึ้น เริ่มดีขึ้นมีเงินสะพัดเข้ามาสู่ตัวท่านเป็นกอบเป็นกำนะคะ ทุกช่องทาง ทีนี้เรามา เจาะดูทีละเรื่องนะคะ เรามาพูดถึงในเรื่องแห่งการงานก่อนนะคะ ช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ด้านธุรกิจการงานของท่านนี้ โอเคนะไปได้ดีนะคะไม่ว่าท่านจะทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดก็แล้วแต่นะคะหรือว่าท่านทำงานรับราชการก็ตามนะคะหรือว่าท่านทำธุรกิจส่วนตัวในอาชีพอะไรก็ได้นะคะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ด้านการงานของท่านนี้ดีมากๆเลยนะคะไปได้ดีไปได้สวยดีมากๆเลยไม่มีปัญหาไม่มีติดขัดนะคะท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็มีคนนิยมชมชอบนะคะมีคนนิยมชมชอบหลั่งไหลมารับใช้บริการในการงานของท่านนะคะ หรือ ท่านนักศึกษาเล่าเรียนก็เช่นกันนะคะ ช่วงระหว่างเดือนกุมภาพันธ์นี้ หากแม้นว่าท่านมีการเทสข้อสอบนะคะ ท่านก็สามารถที่จะสอบผ่านนะคะ หรือท่านที่เรียนจบแล้ว ต้องการที่จะไปสมัครสอบแข่งขันนะคะหรือไปสมัครงาน ภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ท่านก็ประสบความสำเร็จนะคะไปสมัครงานที่ใดที่ใดเขาก็รับท่านเข้าทำงานนะคะ ก็สรุปแล้วท่านที่เกิดราศีกรกฎนี้ถึงแม้ว่าการเงินมันยังต้องหมุนอยู่แต่ว่าด้านการงานของท่านมันยังดีและมั่นคงนะคะรวมไปถึงการเรียนก็โอเคนะคะ ต่อไปมาดูด้านแห่งการเงิน ด้านการเงินก็เหมือนที่แม่หมอบอกแล้วล่ะ ช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ท่านนี้ยังเป็นทุกข์หงุดหงิดนะคะอารมณ์เสียง่าย ทุกข์กังวลกระวนกระวายอึดอัด ทุกข์ทรมานในการเงินการทอง หันซ้ายหันขวาก็นิ่งก็เงียบไปหมดนะคะจากที่เคยมีรายได้เข้ามามีเงินทองสะพัดเข้ามาพอมาสู่ช่วงเดือนกุมภาโดยเฉพาะช่วงช่วงเดือนแรกๆนะให้ท่านท่านจะมีปัญหาติดขัดในด้านการเงิน ดังนั้นท่านก็จะทุกข์อึดอัดหงุดหงิดก็ในช่วงระหว่างครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้น พอเข้าสู่ครึ่งเดือนหลังเท่านั้นการเงินที่มันติดขัดขัดสนมันก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะเพราะว่าช่วงระหว่างต้นเดือนนี้ตัวเราเองก็ ต้องมีการหมุนเงินนะคะ ต้องมีการหมุนเงินจับแพะชนแกะอะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็ลงตัวไปได้ด้วยดีนะคะ ต่อไปมาดูเรื่องแห่งความรักนะคะ ด้านความรักทั่วไปตามพื้นฐานดวงชาวราศีกรกฎนี้ก็คือ ท่านนี้ ความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ก็มี มีดีและไม่ดีนั่นแหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่หมอก็จะมา แยกความรักออกเป็นสองแบบนะคะ หนึ่ง ความรักสำหรับคนโสด สอง ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาดูความรักสำหรับคนโสดก่อน สำหรับคนโสดแล้ว ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ยังต้อง ยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดอยู่นะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าท่านจะมีความรักเข้ามาก็ตามนะ ท่านจะมีความรักเข้ามาก็ตาม มีคนมารักมาชอบมาจีบ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะ ลงตัดสินใจลงเอยแต่งงานมั่นหมายได้หรือ อความรักนั้นมันยังไม่สามารถที่จะ ยึดมั่นให้เป็นมั่นคงในการที่จะครองคู่ครองเรือนกันได้นะคะ มันจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าความรักมันมีอุปสรรคนะคะ ที่ว่ามีอุปสรรคนั่นก็คือ คือก่อนหน้านี้ท่านอาจจะมีคนมารักมาชอบมาจีบท่านอยู่ ก็คือมีแฟนอยู่ หรือมีคู่รักอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ พอมาสู่เดือน กุมภานี้ ก็มีคนมารักมาชอบท่าน มาจีบท่าน แต่ถ้าว่าเมื่อมารักมาชอบมาจีบทำไมมันลงเอยไม่ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนื่องจากว่า คนที่มารักมาชอบท่านนั้น ปรากฏว่า เขาก็มีมีคู่ของเขาอยู่แล้ว มีคู่ มีคู่ของเขาอยู่แล้ว มีหรือว่ามีผู้หญิงอื่นที่เขามุ่งมั่นมั่นหมายในใจอยู่แล้ว ก็คือเขาก็มีผู้หญิงมากมาย หรือว่าถ้าเป็น ถ้าเจ้าชะตาเป็นผู้ชายก็คือ ผู้หญิงคนนั้นเขาก็มีแฟนมากมายหลายคนอยู่แล้วนะคะ เขาก็มีตัวเลือกมากมายดังนั้น อ่ามันก็เลยไม่สามารถที่จะเอ่ยลงตัวได้บางครั้งเจ้าชะตาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม ก็รู้อยู่ว่าคนที่มารักมาชอบเรานี้ เขาไม่ใช่คนโสดจริงๆ เขาเขาโสดอยู่ <laughs> แต่ถ้าว่าเขาก็มีคนรักอยู่อะไรอย่างนี้ เมื่อมีคนรักอยู่ มัน มันก็ไม่สามารถที่จะลงเอยรักกันต่อไปได้นะคะ เพราะว่าไม่มีใครหรอกที่จะ ต้องการให้มี ที่หนึ่งที่สองที่สามหรือว่ามีตัวเลือกมากมาย คือปกติแล้วคนเรามีความรักกับใคร ก็ต้องการเป็นเพียงเรากับเขาสองคนเท่านั้น ไม่ต้องการให้มีคนที่สองที่สามที่สี่เข้ามานะคะ มันจะเป็นอย่างนั้น ดังนั้นสรุปแล้วคนที่โสดก็ยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะ ช่วงเดือนนี้ ต่อไปมาดูความรักสำหรับคนที่ มีครอบครัว คนที่มีครอบครัวจะเป็นว่า เคยแต่งงานก็ตาม หรือไม่ได้แต่งงานก็ตาม หรือจดทะเบียนหรือไม่ได้จดทะเบียนก็ตาม หรือรักใคร่กันมาเป็นคู่รักกันมาเนิ่นนานหลายปี มาอยู่รวมรวมกันเป็นมั่นคงแล้ว ดังนั้นก็ถือได้ว่าเป็นสถาบันครอบครัวได้นะคะ ที่มันจะตรงข้ามกับคนโสด คนที่มีคู่ที่ที่เป็นคู่ที่เป็นครอบครัวเนี่ย ด้านความรักความผูกสัมพันธ์ดีมากมากเลยนะคะ ทั้งสามีและภรรยา ต่างก็เห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน ต่างก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ เป็นความรักที่ดีมากๆในช่วงเดือนแห่งความรักนี้ จะมีความรักที่ ที่หวานหรือว่าสวีทหวานกันก็ได้นะคะ ช่วงความเดือนนี้เดือนแห่งความรักจะมีความรักความสวีทหวาน มีความสดชื่นมื่นชื่นในหัวใจมากๆเลยนะคะ เป็นความรักที่เป็นจีรังยั่งยืน นะคะ จะต้องได้ครองคู่ครองเรือนกันตลอดไปไม่ไม่มีปัญหาใดๆในด้านแห่งความรักเลย เพราะต่างก็ให้เกียรติให้ความมั่นคงซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันดีนะคะ มีปัญหาเฉพาะเรื่องคนโสดเท่านั้นเอง ทีนี้เรามาดูเรื่องเคราะห์ ท่านเกิดราศีกรกฎนี้ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ท่านโชคดีนะคะ ท่านไม่มีเคราะห์อะไรเลยนะคะ ท่านก็มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดี ไม่มีเคราะห์พยันอันตรายใดๆเข้ามาก้ำกายท่านได้เลยนะคะ ก็โอเค งานดี แต่เงินก็ติดขัดหน่อยแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวช่วงกลางเดือนไอ้ครึ่งเดือนหลังไปก็ดี แล้วความรักก็ดีเฉพาะคนที่เป็นครอบครัวนะคะ คนโสดยังไม่แจ่มใสนะคะ ต่อไปเรามาดูปัญหานะคะว่าท่านที่เกิดราศีกรกฎนี้ สุดท้ายแล้วภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ท่านมีปัญหาอะไรหรือไม่นะคะ มาดูแล้วก็คือสรุปให้ฟังดังนี้แล้วกัน ท่านจะมีปัญหาเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ พอเข้าสู่ครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัญหาต่างๆที่ท่านมี อย่างเช่นเรื่องการเงินเนี่ย ท่านก็สามารถที่จะแก้ไขไปได้ด้วยดีนะคะ การงานจากที่ต้นต้นเดือน ก็ดีอยู่ แต่ว่าพอครึ่งเดือนหลังดีมากขึ้นกว่าเดิม สรุปแล้วงานเงินความรัก ดีสรุปแล้วดีนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ ที่ตรวจเช็คดวงชะตานี้แม่หมอดูดูเป็นภาพรวมนะคะ แม่หมอจะไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ถ้าหากแม้นว่าต้องการที่จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตาเพื่อเป็นดวงของเราแล้วเนี่ย ก็มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ เมื่อมาดูกับแม่หมอแล้วนั่นแหละคือดวงชะตาของท่านที่แท้จริง หรือหากใคร ไม่สะดวกมาดูดวงชะตากับแม่หมอเพราะว่าบ้านมันอยู่ห่างไกลกัน หรืออย่างอยู่คนละภาคคนละประเทศอะไรอย่างนี้มาไม่ได้ เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ดูทางออนไลน์แล้วก็แม่หมอก็จะเอา วันเดือนปีเกิดของท่านนี้ มารวมกันกับไพ่นี้นะคะ แล้วท่านก็สามารถที่จะสื่อสารกับครูบาอาจารย์ มีพลังจิต sixth sense ญาณสัมผัสอันแรงกล้า เลือกไพ่ด้วยมือของท่านเอง และเป็นไพ่ดวงของท่านโดยแท้จริงเลยนะคะ หรือหากใคร ไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้าน หรือหรือมาดูทางออนไลน์เพราะดูทั้งสองอย่างนี้ หนึ่งละมันได้เสียค่าครู สองบ้านอยู่ห่างไกลกัน ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ ขอเชิญชวนทุกท่าน ได้มากด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอนะคะ ช่วยเข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอกับแม่หมอ เพราะว่าแม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาทุกเดือนทุกเดือนทุกปีตลอดไปเลยนะคะ ท่านที่เกิดราศีกรกฎนี้ ก็คอยพบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนหน้าคือเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เมื่อท่านที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็ช่วยกด subscribe ด้วยนะคะ เพราะว่าท่านจะไม่ได้พลาดโอกาสดีๆนะคะ การเข้ามารับชมรับฟังนี้มันเปรียบเสมือนเรามีไฟฉายส่องนำทางนะคะ พอในอนาคตเมื่อเราเข้ามารับชมรับฟังเรารู้ว่าอนาคตจะมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้น เรารู้ทันดวงนะคะ รู้เกมดวงรู้ทันดวง ดังนั้นเราก็สามารถที่จะ แก้ไขสถานการณ์ที่เป็นลบนั้นได้ด้วยดีนะคะ และแม่หมอให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ ขอให้ท่านนี้โทรมาหาแม่หมอก่อนนะคะ ถ้าจะมาดูดวงกับแม่หมอนะคะ หรือท่านใดมีปัญหาเรื่องอะไรอยากจะปรึกษาดวงกับแม่หมอ ก็โทรมาก่อนนะคะ โทรมาก็ได้มาคุยกัน หรือท่านที่เข้ามารับชม ต้องการอยากให้แม่หมอนี้มาตรวจเช็คดวงชะตาในรูปแบบใด ก็คอมเมนต์เขียนมานะคะ แม่หมอก็จะพิจารณาดูว่าควรจะพูดแบบไหนแนวไหนนะคะ ทีนี้ว่าแม่หมอก็ให้ handle ของแม่หมอไว้ตรงนี้นะคะ นี่ handle ของแม่หมอก็คือ S I ศูนย์ ทู Destiny นะคะ ช่วยจดจำ handle ของแม่หมอไว้ด้วยนะคะ แล้วก็บอกต่อกันไปหากแม้ว่าใครต้องการที่จะดูดวงชะตากับแม่หมอ กดมาที่ handle ของแม่หมอแล้วก็จะได้พบเจอแม่หมอนะคะ และอีกอย่างแม่หมอขอบอกกล่าวว่า หากท่านไม่ต้องการมาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้าน ไม่มาดูทางออนไลน์ ขอเพียงให้ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนี้ มากด subscribe เมื่อกด subscribe แล้วก็ช่วยบอกว่าท่านเกิดวันที่อะไรเดือนอะไรปีพศอะไร แล้วตั้งคำถามมาหนึ่งคำถาม แม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตาให้ท่านฟรีไม่เสียสตังค์นะคะ ไม่ใช่บอกแต่วันที่เดือนปีนะคะ บอกแล้วท่านก็ต้องตั้งคำถามด้วยนะคะ ว่าท่านอยากรู้เรื่องอะไร รู้การงานหรือการเงินหรือความรักก็เขียนถามมา แม่หมอพร้อมยินดีที่จะตอบให้ท่านด้วยความจริงจังและจริงใจนะคะ และที่สำคัญถ้าแม่หมอตอบ คำถามตอบคำตอบไปแล้วนะคะ ช่วยอ่านด้วยนะคะในคำตอบของแม่หมอนะคะ โอเค แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามา รับชมรับฟังคลิปวิดีโอของแม่หมอนี้ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะคะ แม่หมอขอขอบคุณเป็นอย่างมากและก่อนจากไป แม่หมอก็จะขออวยพรให้กับทุกท่าน จงมีแต่ ความสุขทั้งทางใจและทางกาย เดือนกุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นี้ขอให้ท่านสดชื่นแห่งความรัก ความรักความสำเร็จและความสมหวังรักกับทุกผู้ทุกคนก็ขอให้ราบรื่น ราบรื่นนะคะ อย่าได้มีปัญหาติดขัดอุปสรรคอันใดขอให้บุญหนุนนำทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอแม่หมอนี้นะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจากไปก่อนนะคะ เจอกันในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ บ๊ายบาย Thank you so much.